BTS มาลงปากน้ำค่ะทุกคน มาลงสถานีปากน้ำนะคะ มีบอกอยู่นะคะทุกคน ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะทุกคนวันหยุดนะคะ มีบอกอยู่นะคะทุกคน ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะทุกคนวันหยุดนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวได้เลยนะคะ ตัวเองก็ถ้าใครไม่มีลูกมีหลานก็เนี่ยค่ะเห็นหอชมเมืองสูงๆค่ะทุกคนมุ่งหน้ามาเลยค่ะ เดินมุ่งหน้ามาเลยนะคะ หรือไม่เราก็ถามคนแถวนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าถามวินรูปอะไรอย่างงี้เนาะค่ะเนาะสวยงามค่ะวิวทิวทัศน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดไหนนะคะ ทุกคน ลมเย็นนะคะ บรรยากาศดูสิคะ ดูจากผมแล้วนะเราก็เดินมาอีกนิดหน่อย หรือว่าจะนั่งวินมอไซค์มาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ประหยัดนะคะ save ก็ไม่ต้องนั่งวินค่ะ เดินข้ามถนนมานิดเดียวค่ะ ทุกคนจะมองค่ะนะคะ มาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์ไม่รู้กี่ร้อยปีค่ะ ทุกคนจ้ากี่ร้อยพันปีนะคะ สวยงามค่ะเขาทำเหมือนจริงมากเลยนะคะ ลมเย็นนะคะ บรรยากาศดูสิคะ ดูจากผมแล้วนะพาลูกพาหลานมาได้เลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศสวยงามค่ะ ดีมากมายนะคะ ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวชอุ่มมากมายเลยนะคะ ทุกคนจ้าสามารถมาถ่ายรูปมีบอกอยู่นะคะ ทุกคนก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ ทุกคนวันหยุดนะคะ เราก็เดินมาอีกนิดหน่อยหรือว่าจะนั่งวินมอไซค์มาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ประหยัดนะคะ save ก็ไม่ต้องนั่งวินค่ะ เดินข้ามถนนมานิดเดียวค่ะ ทุกคนจ้ามอง 22 หรือ 25 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ วันนี้เรามานะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าลิฟต์เสียค่ะ ทุกคนรูปอะไรอย่างงี้เนาะค่ะเนาะสวยงามค่ะวิวทิวทัศน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดไหนนะคะ ทุกคนค่ะนำพาตัวเองค่ะ มาผ่อนคลาย relax นะคะ มันเป็นเหมือนสวนสาธารณะค่ะ ให้เรา relax นะคะ มาถ่ายรูปนะคะ ทุกจุดทุกที่เนาะค่ะ ตามสะดวกทุกคนเลยนะคะ ก็มาผ่อนคลายค่ะนะคะ แต่ว่าคือตรงนี้ด้านในจะไม่มีอะไรขายนะคะ ไม่มีอาหารค่ะนะคะ มาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์ไม่รู้กี่ร้อยปีค่ะ ทุกคนจ้ากี่ร้อยพันปีนะคะ สวยงามค่ะเขาทำเหมือนจริงมากเลยนะคะพาลูกพาหลานมาได้เลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศสวยงามค่ะ ดีมากมายนะคะ ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวชอุ่มมากมายเลยนะคะ ทุกคนจ้าสามารถมาถ่ายรูปพาเด็กๆมาเที่ยวได้เลยนะคะ ตัวเองก็ถ้าใครไม่มีลูกมีหลานก็เนี่ยค่ะใส่นะคะ ตอนที่เราลงBTS สถานีปากน้ำค่ะทุกคนเดินมาตามสะพานเลยค่ะ แล้วก็เดินลงมาเลยค่ะ เขาก็จะเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าเข้าไปด้านในไม่ได้นะคะ เราก็เลยอดกันเลยค่ะ ทุกคนจ้าเราก็พาเพื่อนๆเดินชมวิวรอบๆนะคะด้านนอกค่ะ ตามสะดวกทุกคนเลยนะคะ ก็มาผ่อนคลายค่ะนะคะ แต่ว่าคือตรงนี้ด้านในจะไม่มีอะไรขายนะคะ ไม่มีอาหาร สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอชมเมืองสมุทรปราการนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งของ BTS มาลงปากน้ำค่ะทุกคน มาลงสถานีปากน้ำนะคะนำพาตัวเองค่ะ มาผ่อนคลาย relax นะคะ มันเป็นเหมือนสวนสาธารณะค่ะ ให้เรา relax นะคะ มาถ่ายรูปนะคะ ทุกจุดทุกที่นะคะเนาะบรรยากาศดีมากมายค่ะ คือคนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเนาะ พาเพื่อนๆมาชมคือคนเยอะมากเลยค่ะ มาถ่ายล่านอกค่ะ ตามสะดวกทุกคนเลยนะคะ ก็มาผ่อนคลายค่ะ นะคะ แต่ว่าคือตรงนี้ด้านในจะไม่มีอะไรขายนะคะ ไม่มีอาหารเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าเข้าไปด้านในไม่ได้นะคะ เราก็เลยอดกันเลยค่ะ ทุกคนจ้ะเราก็พาเพื่อนๆเดินชมวิวรอบๆนะคะ BTS มาลงปากน้ำค่ะทุกคน มาลงสถานีปากน้ำนะคะ เห็นหอชมเมืองสูงๆค่ะทุกคนมุ่งหน้ามาเลยค่ะ เดินมุ่งหน้ามาเลยนะคะ หรือไม่เราก็ถามคนแถวนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าถามวินหน้าฝนก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครึ้มมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ BTS มาลงปากน้ำค่ะทุกคน มาลงสถานีปากน้ำนะคะ ตกนะคะทุกคน เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดินพา ชมรอบๆค่ะ รอบๆนะคะ เหมือนสวนสาธารณะค่ะทุกคนค่ะนำพาตัวเองค่ะ มาผ่อนคลาย relax นะคะ มันเป็นเหมือนสวนสาธารณะค่ะ ให้เรา relax นะคะ มาถ่ายรูปนะคะ ทุกจุดทุกที่ของอีฉัน <laughs> นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็วิวรอบข้างนะคะ เป็นหน้าฝนเราก็เดินมาอีกนิดหน่อย หรือว่าจะนั่งวินมอไซค์มาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ประหยัดนะคะ save ก็ไม่ต้องนั่งวินค่ะ เดินข้ามถนนมานิดเดียวค่ะ ทุกคนจะ มองเห็นไม่มีเครื่องดื่มนะคะ เราต้องทานมาจากด้านนอกค่ะ ทุกคน ก็ถ้าให้สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องนำรถมาก็ได้ค่ะ ถึงเร็วนะคะ รถไม่ติดด้วยเนาะเราก็นั่งนะคะเนาะบรรยากาศดีมากมายค่ะ คือคนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเนาะ พาเพื่อนๆมาชมคือคนเยอะมากเลยค่ะ มาถ่าย 22 หรือ 25 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ วันนี้เรามานะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าลิฟต์เสียค่ะทุกคน 22 หรือ 25 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ วันนี้เรามานะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าลิฟต์เสียค่ะทุกคนพาลูกพาหลานมาได้เลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศสวยงามค่ะ ดีมากมายนะคะ ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวชอุ่มมากมายเลยนะคะ ทุกคนจ๋าสามารถมาถ่ายรูปสวยงามมากเลยนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ ก็แล้วแต่เราค่ะนะคะเนาะถ่ายรูปดอกไม้ถ่ายรูปต้นไม้ใบหญ้าค่ะนะคะ มาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์ไม่รู้กี่ร้อยปีค่ะ ทุกคนจ๋ากี่ร้อยพันปีนะคะ สวยงามค่ะก็ทำเหมือนจริงมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอชมเมืองสมุทรปราการนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งของพาเด็กๆมาเที่ยวได้เลยนะคะ ตัวเองก็ถ้าใครไม่มีลูกมีหลานก็เนี่ยค่ะเห็นหอชมเมืองสูงๆค่ะทุกคนมุ่งหน้ามาเลยค่ะ เดินมุ่งหน้ามาเลยนะคะ หรือไม่เราก็ถามคนแถวนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าถามวินว่าเราก็เดินมาอีกนิดหน่อย หรือว่าจะนั่งวินมอไซค์มาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ประหยัดนะคะ save ก็ไม่ต้องนั่งวินค่ะ เดินข้ามถนนมานิดเดียวค่ะ ทุกคนจะมองพาลูกพาหลานมาได้เลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศสวยงามค่ะ ดีมากมายนะคะ ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวชอุ่มมากมายเลยนะคะ ทุกคนจะสามารถมาถ่ายรูปนะคะ ก็สวนแล้วก็ต้นไม้ค่ะ ดอกไม้ใบหญ้าก็จะสวยงามนะคะ เขียวชอุ่มเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าโดนน้ำฝนนะคะเนาะรูปอะไรอย่างงี้เนาะค่ะเนาะสวยงามค่ะวิวทิวทัศน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดไหนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอชมเมืองสมุทรปราการนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งของ 22 หรือ 25 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ วันนี้เรามานะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าลิฟต์เสียค่ะทุกคนไม่มีเครื่องดื่มนะคะ เราต้องทานมาจากด้านนอกค่ะ ทุกคน ก็ถ้าให้สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องนำรถมาก็ได้ค่ะ ถึงเร็วนะคะ รถไม่ติดด้วยเนาะเราก็นั่งดีสวยงามมากเลยนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ ก็แล้วแต่เราค่ะนะคะเนาะถ่ายรูปดอกไม้ถ่ายรูปต้นไม้ใบหญ้าของอีฉัน <laughs> นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็วิวรอบข้างนะคะ เป็นหน้าฝน BTS มาลงปากน้ำค่ะทุกคน มาลงสถานีปากน้ำนะคะรูปอะไรอย่างงี้เนาะค่ะเนาะสวยงามค่ะวิวทิวทัศน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดไหนนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์ไม่รู้กี่ร้อยปีค่ะ ทุกคนจ้ากี่ร้อยพันปีนะคะ สวยงามค่ะก็ทำเหมือนจริงมากเลยนะคะ ไม่มีเครื่องดื่มนะคะ เราต้องทานมาจากด้านนอกค่ะ ทุกคน ก็ถ้าให้สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องนำรถมาก็ได้ค่ะ ถึงเร็วนะคะ รถไม่ติดด้วยเนาะเราก็นั่งเห็นหอชมเมืองสูงๆค่ะ ทุกคนมุ่งหน้ามาเลยค่ะ เดินมุ่งหน้ามาเลยนะคะ หรือไม่เราก็ถามคนแถวนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าถามวินนะคะ หัวฟงหัวฟูกันไปเลยทีเดียวนะคะ ลมแรงมากมายนะคะ บรรยากาศสดใสค่ะ สดชื่นนะคะ ใครที่อยากมาท่องเที่ยวนะคะ วันหยุดก็รูปอะไรอย่างงี้เนาะค่ะเนาะสวยงามค่ะวิวทิวทัศน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดไหนนะคะ ทุกคน BTS มาลงปากน้ำค่ะทุกคน มาลงสถานีปากน้ำนะคะ เห็นหอชมเมืองสูงๆค่ะ ทุกคนมุ่งหน้ามาเลยค่ะ เดินมุ่งหน้ามาเลยนะคะ หรือไม่เราก็ถามคนแถวนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าถามวินหน้าฝนก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็ครึ้มมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ของอีฉัน นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็วิวรอบข้างนะคะ เป็นหน้าฝนสมุทรปราการนะคะ ทุกคน บรรยากาศสวยงามค่ะ เราก็นะคะเนาะมาดูไดโนเสาร์กันค่ะทุกคน ดูสิคะทุกคนจ้า อะไรบนหัวหน้าฝนก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครึ้มมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ 22 หรือ 25 เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ วันนี้เรามานะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าลิฟต์เสียค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่มาแจ้ง